คุณผู้ชมครับไปที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับเขาจัดงานใหญ่ครบรอบหนึ่งร้อยเก้าปีการสหกรณ์ไทยมุ่งพัฒนาระบบสหกรณ์เข้มแข็งเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมนะครับนางสาวอนงนาถจ่าแก้วเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดและจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยพร้อมอ่านสารนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์และคณะผู้บริหารรวมถึงเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมสหกรณ์เข้าร่วมพิธีบริเวณลานพระอนุสาวรีย์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยกรมกรมส่งเสริมสหกรณ์เทเวศกรุงเทพมหานครนะครับทั้งนี้นางสาวอนงนาถได้กล่าวสดุดีพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยที่ทรงส่งเสริมให้มีการทดลองจัดตั้งสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้ที่จังหวัดพิษณุโลกขึ้นเป็นแห่งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยนางสาวอนงนาถบอกว่าวันนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยเก้า ปีการสหกรณ์ไทยเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านจึงขอตั้งปณิธานว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบสหกรณ์ให้เข้มแข็งเป็นองค์กรสมรรถนะสูงด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมส่งเสริมให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานสหกรณ์อย่างมีคุณภาพเที่ยงตรงโปร่งใสและมีธรรมาภิบาลรวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในระบบสหกรณ์ให้มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์พัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนเพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติโดยรวมสืบไป
พระราชวรวงศ์ในโอกาสนี้ ดิฉันและผู้ที่มาร่วมชุมนุมต่อหน้าพระอนุสาวรีย์นี้ ขอตั้งปณิธานว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาระบบสหกรณ์ให้เข้มแข็งเป็นองค์กรสมรรถนะสูง เทคโนโลยีและนวัตกรรมส่งเสริมให้สมาชิกมีส่วนร่วมในการพัฒนาและขับเคลื่อนการดำเนินงานสหกรณ์อย่างมีคุณภาพ เที่ยงตรง โปร่งใส และมีธรรมาภิบาล รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร ให้ระบบสหกรณ์มีความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์พัฒนาสหกรณ์ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติโดยรวมสืบไปในโอกาสนี้
ด้านนายวิสิตกล่าวว่าปัจจุบันสหกรณ์ทั่วประเทศมีจำนวนทั้งสิ้น หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ แห่งธุรกิจสหกรณ์เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องมีสินทรัพย์โดยภาพรวมประมาณ สี่ ล้านล้านบาทโดยกรมได้มุ่งเน้นส่งเสริมสหกรณ์ทุกประเทศทุกประเภทให้มีความเข้มแข็งทั้งการบริหารสินทรัพย์การบริหารจัดการที่ดีมีความมั่นคงและป้องกันการเกิดข้อบกพร่องจนทำให้สหกรณ์เสียหาย นายวิสิทธิ์กล่าวอีกว่าขณะเดียวกันนั้นกรมยังพร้อมขับเคลื่อนงานตามนโยบายรัฐบาลส่งเสริมพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นหรือว่า จี ไอ ผลักดันสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูงตามนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ให้สมาชิกสหกรณ์อย่างเป็นรูปธรรมรวมทั้งสนับสนุนตั้งแต่องค์ความรู้ในเรื่องของการดูแลผลผลิตตลอดจนกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรรวมถึงเชื่อมโยงกับสหกรณ์นอกภาคการเกษตรนำสินค้าขั้นพื้นฐานและสินค้าแปรรูปมาจำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์กรมยังคงมุ่งมั่นพัฒนาระบบเพิ่มศักยภาพการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงเรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สมาชิกสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความเข้มแข็งและยั่งยืนของระบบสหกรณ์ทำให้สมาชิกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไปครับ
พี่น้องเกษตรกรก็ยิ้มได้นะแล้วก็มีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็มีตลาดที่สามารถทำการซื้อขายได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะท่านไหนที่ไปที่สวนนงนุชเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าที่นั่นเนี่ยมีพื้นที่ให้ได้ไปเยี่ยมชมมากมายทั้งสวนดอกไม้แล้วก็มีตัวของไดโนเสาร์มากมายเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดนี้นะคะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะจากสวนนงนุชพัทยาคุณกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานะคะเขามีการจัดโปรโมชั่นสำหรับผู้ที่มีวันเกิดเดือนมีนาคมคือคนที่เกิดเดือนมีนาคมเนี่ยรับบัตรผ่านประตูเข้าชมสวนสวยฟรีตลอดทั้งเดือนเออคือทั้งเดือนนะคือคุณเกิดมีนาอ้าวคุณพิธานี่นะ
ครับ ถูกต้อง
คุณไปเที่ยวได้เลยนะไปชมสวนสวยๆได้เลยเพราะว่าเข้าฟรีนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะคะไปใช้บริการเป็นจำนวนมากก็สามารถใช้รับสิทธิ์ได้นะคะตั้งแต่
อ่า
หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมแล้วก็ไม่ใช่แค่นี้นะคะที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามีโปรโมชั่นจัดอย่างต่อเนื่องอย่างเด็กๆที่มีความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรแล้วมากับครอบครัวหรือผู้พิการนะคะก็สามารถเข้าฟรีได้ทุกวันไปชมสวนฟรีทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็ใครที่อยากที่จะไปดูการแสดงของน้องช้างแสนรู้นะก็สามารถที่จะไปให้กำลังใจไปชมความน่ารักนะคะของช้างได้แล้วที่นี่สะดวกสบายมากคุณผู้ชมคือมีทั้งทานมีทั้งทางลาดมีรถชมสวนมีลิฟต์ในสวนลอยฟ้านะคะมีห้องน้ำแล้วก็มีวีลแชร์สำหรับบริการผู้สูงอายุด้วยและใครที่ชอบแบบไดโนเสาร์เนี่ยไปดูได้เลยไปถ่ายรูปเช็คอินได้
คือทุกส่วนของสวนนงนุชเนี่ยที่เขาก่อสร้างไว้เนี่ยคือสามารถที่จะรองรับทั้งบุคคลทั่วไปธรรมดาปกติได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้สูงอายุนะครับก็รองรับอย่างที่บอกมีจัดวีลแชร์ไว้ให้มีจัดลิฟต์ไว้ไว้ให้มีทางลาด
ค่ะ
มีพื้นที่เนี่ยที่จะต้องเกาะ
ใช
นะฮะมี่ราวที่จะต้องเกาะนะฮะสำหรับผู้พิการนะฮะก็มีจัดไว้ให้เรียบร้อยสำหรับทางลาดต่างๆเนี่ยคุณผู้ชมคือทุกอย่างเนี่ยเขาเตรียมไว้พร้อมดังนั้นมีโอกาสเนี่ยคุณผู้ชมไปเที่ยวเถอะเพราะว่า
อืม ค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยฮะยังมาเที่ยวที่นี่เลยแล้วเราเป็นคนไทยสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะไปเที่ยวกันที่สวนนงนุชคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าคุณผู้ชมครับเรื่องของการดูหมอกปกติเขาบอกว่าชมหมอกเนี่ยต้องชมหน้าหนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องมวยรู้ไหมว่าหน้าร้อนก็มีหมอกให้ดู
เหรอที่ไหนคะ?
อ่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปที่ภูอีเลิศครับคุณผู้ชมครับภูอีเลิศนั้นเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดเลยคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาพาไปท่องบรรยากาศนะครับชมหมอกช่วงฤดูร้อนที่จังหวัดเลยที่ภูอีเลิศหรือทะเลหมอกสองแผ่นดินไทยลาวที่ตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับคุณผู้ชมนี่
อ๋อ นี่แล้วมีรถอีแต๊กด้วยเปล่า?
ต้องนั่งรถอีแต๊กไป
อา
นะนั่งรถอีแต๊กขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นดูทะเลหมอกเต็มท้องฟ้าในฤดูร้อนครับนี่ เห็นไหมฮะนั่นที่ขาวๆนั่นคือหมอกครับ
เออ มันเป็นช่วง
นั่นคือหมอกฮะ
ฤดูร้อนก็ดูได้ อย่างเงี้ยเหรอ?
ฤดูร้อนก็ดูได้ครับคุณนรเศรษฐ์แสนประสิทธิ์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านปากหมันบอกว่าภูอีเลิศแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติสุด unseen ของจังหวัดเลยบนความสูงหกร้อยยี่สิบเมตรจากระดับน้ำทะเลชมวิวภูเขาสวยช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวนิยมไปพักแรมกลางเต็นท์กลุ่มแคมปิ้งเนี่ยก็จะมองเห็นทะเลหมอกในช่วงเวลากลางคืนโดยเฉพาะคืนเดือนหงายนะฮะคือเดือนหงายก็คือ
อืม
พระจันทร์เต็มดวงอะนะฮะ
ค่ะ
แสงจันทร์มันสว่างนะฮะแล้วเขาบอกว่าแสงจันทร์ที่นี่สวยไม่เหมือนใครแล้วในช่วงเช้าตรู่เนี่ยตีห้าถึงแปดโมงเช้าจะเห็นวิวหมอกเนี่ยฮะสวยงามตระการตาแบบนี้
โอ้โฮ เออจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยไปเที่ยวได้ทุกเดือนนะ
สวยจริงๆ ไปเที่ยวได้ทุกเดือนจริง
ใช่ทุก ทุกเดือนเลย คือไม่ต้องไปรอหน้าหนาวหรอก
ๆนี่นี่นี่เป็นไปเป็นแก๊งเห็นไหม
โอ้นี่สวยมาก
นี่ไปเป็นแก๊ง
ค่ะ
มีชุดเออนี่ฮะโอ้โหคุณผู้ชมสวยงามจริงๆใครมีโอกาสไปเที่ยวนะฮะ
เออ เนี่ย ค่ะ
อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนี่ฮะ
อืม
แวะไปหน่อยแล้วกัน
ค่ะ แล้วก็ใครที่แบบว่าชอบกางเต็นท์ใช่ไหมก็นำเต็นท์ไปกางได้
ครับ
แล้วก็สามารถเหมารถอีแต๊กในราคา ห้าร้อย บาทได้ด้วยนะ ก็ไปเยี่ยมชมกัน
นี่น้องมวยหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเพราะว่า
ใช่ จะไปแล้วนะ
จะปักหมุดเพื่อไปเที่ยวแล้วนะฮะ
<laughs> อยากเห็นทะเลหมอกแบบนี้แหละค่ะเอาล่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารเพิ่มเติมกันค่ะ
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ